เธออยากทำอะไรปากเล็บนวดมาร์คขั้นตอนไหนเราคิวเยอะมากเลยนะ
ดีมากพักสักหน่อยเถอะเรามีลูกค้าเยอะเกินไปแล้วนะ
ได้สิฉันลงคิวให้แล้ว สาวๆตอนเรามีลูกค้าต้องทำงาน
ฉันเห็นด้วยดีมากเราต้องทำงานฟังนะดูสิยาน่าเผลอแป๊บเดียวปากฉันพังไปหมดแล้วเนี่ยฉันว่าไม่นะแดน่าแล้วของฉันล่ะเป็นยังไงนิดหน่อยนะสบายมากยาน่าหลังเลิกงานฉันจะไปบำรุงสักหน่อยนะนะ โอ้สวัสดี
ไดอาน่าได้ยินว่าร้านซาลอนเธอดีมากนี่สาวๆรออะไรอยู่ล่ะรับลูกค้าสิทำงานกันได้แล้วเร็วเข้าทำงานกันได้แล้ว
สวัสดีค่ะให้เราทำอะไรดีคะเชิญค่ะเราจะทำให้คุณ perfect ที่สุดผมไม่ว่าใช่ไหมคะถ้าเป็นเขาอะผิวเขาหยาบมากจะบอกให้
หยาบเหรอสาวๆแปลงโฉมไลล่าให้แจ่มไปเลยนะ
เชิญค่ะ
สาวๆพวกเขามีเวลา30 นาทีเร่งมือหน่อยลูกค้าใหม่จะมาแล้ว
ไดอาน่าเธอเข้าใจที่ฉันบอกไหมฉันอยากได้แบบที่มีหัวใจตรงปากไลล่าไม่ต้องห่วงฉันจะทำให้ perfect เลย
มันจะเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บหรอกมันออกมาดีแน่แล้วนายก็จะมีผิวสวยเรียบเนียน เดโน่นี่อะไรไลล่าอย่าเพิ่งพูดสิยาชาน่ะ
ทำไมมันเย็นจังเลยอ่ะ
มันจะช่วยให้ผิวของนายนุ่มขึ้น
ฉันกำลังจะบอกเธอว่าไม่มีที่เหลือแล้วฉันจะจองให้เธออีกทีอาทิตย์หน้ายาน่าขยับม้าของอาเทมหน่อยม้าเขาขยับน่ะ
โอเคค่ะผู้จัดการดีมาก
อะไรเคลื่อนน่ะ
ทุกอย่างโอเคแค่มาร์กน่ะ
โอเคงั้นคุณมาอีกทีวันจันทร์นะ ไดอาน่าทำงานสิเหลือเวลาแค่15 นาทีเองนะ
ดีมากลูกค้ากำลังแปะยาชาฉันทำงานอยู่นะ
งั้นก็ได้ไดอาน่า โอ้สวัสดีครับเสียดายที่คิวเต็มหมดแล้วอ่ะเราสามารถจองให้คุณได้อีกทีอาทิตย์หน้านะครับ ว้าว perfect มาก
ยิ่งถ้านายมาร์กหน้าแบบนี้ทุกวันผิวของนายก็จะยิ่ง perfect เลยล่ะเป็นไงปากแบบนี้เหมาะกับฉันไหมดีรสที่สุด
ไลล่าเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดูแม่สาวแสนสวยคนนี้สิ
เธอทำอะไรไลล่า
อาเทพมีอะไรเหรอนายอยากได้สาวรัดๆไม่ใช่เหรอเธออยู่นี่แล้วไงอาเทพมีอะไรที่ไม่ชอบหรือเปล่า
โอเคทุกคนค่อยบอกกันทีหลังนะว่าชอบอะไรรีบจ่ายแล้วก็เชิญได้เลยลูกค้าใหม่กำลังจะมาแล้ว
อาเทมจ่ายให้ฉันด้วยฉันตะลึงจนหยิบเงินไม่ได้เลยอะ
ได้เลย ดีมากนายคิดว่าเป็นไงบ้างอาเทมไลล่าดูดีมากเลย
ฉันชอบมากเลยอาทิตย์หน้าฉันจะมาทำเล็บเท้าฉันขอยาวแบบนี้เลย
เธออาจจะไม่อยากได้ยาวแบบนั้นนะดีมากถ้าเธอโทรมาไม่ต้องรับนะอาเทมหมายความว่าไงอ่ะเราให้เกียรติลูกค้าทุกคนเท่ากันโอเคนายไปได้แล้วไป
อาเทมเราจะไปกันหรือยังฉันอยากโชว์ให้เพื่อนๆดูแล้ว ไดอาน่าเธอเห็นไลล่าไหมเธอเป็นสัตว์ประหลาดอะใช่ยาน่ามันเหมือนเรื่องสยองเลยฉันอยากทำเล็บให้เธอสวยๆจุ๋มจิ๋มเหมือนของฉันแต่เธอเอาแต่บอกว่ายาวอีกยาวอีกอะ
สาวๆหยุดคุยกันก่อนลูกค้าใหม่กำลังจะมาจูลี่กับคอสเตีย
สวัสดีสาวๆฉันอยากทำทุกอย่างเลยมาร์คปากทุกอย่างที่เธอมีแล้วก็ช่วยเปลี่ยนแฟนฉันให้หวานเลยนะดูนี่อย่างนี้เปลี่ยนให้หมดเลย
กิกิรอก่อนนะตอนนี้คิวของคอสเตียกับจูลี่นะฟังนะดีมากเราเป็นลูกค้า VIP ไม่ต้องต่อคิวเราทำให้กิกิไม่ได้ถ้าเธอไม่พอใจขึ้นมาเธอพังร้านเราแน่ๆ
ดีมากใจเย็นน่ะเราจัดการได้เดี๋ยวฉันดูกิกิให้เองกิกิฉันทางนี้เลยทางนี้ ฉันอยากได้เล็บที่สวยๆขาเหมือนกับนางแบบแล้วก็ก้นงามงอนเหมือนกับคิมคาดาเชียนน่ะคือเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับก้นนะเราเป็นแค่ช่างเสริมสวยน่ะฉันอยากได้ทุกอย่างแบบที่ดีที่สุดอ่ะฉันต้องชอบทุกอย่างแน่
ฉันหวังว่าเขาจะมีเงินจ่ายพอนะดาน่าบอกยาน่าว่าอย่าตามใจกิกิมากนะ
แพทริกไม่ต้องเป็นห่วงยาน่าเป็นมืออาชีพอยู่แล้วเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะเริ่มจากยาชาเธอจะไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะ
นี่อะไรเหรอลื่นแล้วก็เหม็นด้วยอ่ะ
แพทริกมันไม่เหม็นเลย อ๋อกลิ่นเหมือนสับปะรดเป็นของสวิตเลยนะมาร์คที่แพงที่สุดในโลกนั่นน่ะ
อีสลาม
ไม่ใช่สลามมันคือเมือกหอยทากที่กินสับปะรดเป็นอาหารน่ะ
สวัสดี ว่าไงนะเล็บเธอหลุดเหรอถ้าเล็บเธอหลุดก็เป็นที่เธอแล้วล่ะเล็บพวกเราไม่เคยหลุดเราทำเหมือนทุกครั้งเลย
ไดอาน่าช่วยฉันด้วยสิลูกค้าฉันเข้มมากเลยแพทริกผ่อนคลายหน่อยฉันจะช่วยยาน่านะ
ไดอาน่ายาน่าฟังฉันนะ
มีอะไรหรือเปล่าดีมาก
ลูกค้าเราเล็บหลุดถ้าฉันได้ยินเรื่องนี้อีกพวกเธอโดนไล่ออกแน่
ดีมากอย่าลืมว่าร้านนี้คือบ้านของฉันนะ ฮะเล็บหลุดเหรอถ้าเล็บฉันหลุดขึ้นมาแล้วก็ฉันฆ่าพวกเธอแน่นอนเลยอย่าเชียวนะกิกิอย่าขยับสิไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะหลุดหมดนะ
ไดอาน่ามีอะไรของฉันหลุดไหมอะ
ไม่เอานะแพทริกนายแค่ทำมาร์กเองนะไม่มีอะไรหลุดหรอก
สาวๆถือว่าฉันบอกแล้วนะ
กิกิอย่าร้องสิแค่ต่อเล็บเองนะ
ไดอาน่าไดอาน่าฉันรู้สึกว่ามีสลามอยู่บนหัว
นายบ้าหรือเปล่าสงสัยคงมีสลามในสมองของนายมาร์กนี้นะมันดีมากเลยนะ เรียบร้อยแล้ว
สาวๆลูกค้าใหม่กำลังจะมากันแล้ว
คอสเตียคอสเตียนายจ่ายให้ฉันได้ไหม
ได้สิจูลี่ต้องแรปผมหน่อย
คอสเตียฉันไม่ใช่เคบับนะ
มาเลยไม่ต้องอายหรอก
กิกิเธอเรียบร้อยแล้วฉันรู้สึกว่าตัวเองแสน perfect เลย
กิกินั่นเธอเหรอ
แพทริกนายปังมากเรียบร้อยแล้วเชิญเลยค่ะลูกค้าใหม่เรามาแล้วเรามีคิวเยอะมากเลยไปกันแพทริก กิกิเธอทำอะไรลงไปเนี่ย
ขั้นตอนเยอะเกินไปแล้วจูลี่เธอก็แค่ต้องการแรปผมเองอะเฮ้ยแพทริกกิกิแล้วเงินล่ะ
สาวๆทำของฉันให้ดีกว่ากิกินะแล้วก็แรปผมด้วย
ได้สิมาตรงนี้เลย เริ่มกันเลยนะ
เอาเลย โอ้คอสเตียหวัดดีนายอยากมาร์กด้วยเหรอหรือทำความสะอาดหน้าหรือว่าแรปผมล่ะ
ไม่ละฉันรอตรงนี้แหละเงินทั้งกระเป๋าฉันรับผมจูลี่ทั้งหมดเลย
คอสเตีย
ฉันหวังว่าเราจะมีผ้าคลุมผมพอนะ
เอ้ยกว่าจะรับเงินได้นี่ยากจังแพทริกกับกิกิหัวหมอมากเลย
จูลี่อย่าขยับนะมันเป็นแค่ยาชาน่ะ ขั้นตอนที่ยากที่สุดรออยู่ตาคิ้วเล็บจมูกดอกแก้ม
จูลี่ถ้าทำเยอะเกินฉันไม่รักเธอแล้วนะ
คอสเตียฉันต้องสวยแน่นอน
ถ้าเป็นเหมือนเทพีเลยเป็น Miss Universe 2020
สาวๆเร่งมือหน่อยวันนี้ต้องรับลูกค้าอีก4คนเราไม่มีเวลาแล้วนะเร็วเข้า
ดีมากอยู่ตะโกนได้แล้วเราเสร็จแล้วคอสเตียพาจูลี่ไปสิ
ว้าวยอดเลยไหนจูลี่จะขอดูคนสวยหน่อยที่ว่าจ่ายไปเป็นไงบ้าง
คอสเตียฉันดีใจมากที่นายพาฉันมาร้านนี้ฉันสวยมากเลย
ดีมากไดน่ายาน่าพวกเธออยากให้ฉันจ่ายตังค์เพื่อสิ่งนี้เหรอ
คอสเตียนายมีอะไรหรือเปล่าอะดีออกนี่นายดูจูลี่ซะสิดูสิ
คอสเตียเป็นอะไรไป
คอสเตียอย่าทำเหมือนไม่ชอบสิเราทำตามหน้าที่นะจ่ายมาสิจ่ายมาเลยฉันไม่จ่ายตังค์ให้อะไรแบบนี้หรอกนะ
คอสเตีย
จูลี่เราสองคนเลิกกันนะฉันไม่อยากคบกับใครที่เหมือนลิงแบบเนี้ย
คอสเตียสาวๆฉันไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ
จูลี่เธอสวยมากจริงๆนะ คอสเตียเขาไม่เข้าใจความสวยที่แท้จริงหรอก
เดี๋ยวเงียบก่อนนะเราค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลังจูลี่จ่ายเงินมาได้แล้ว
เงินอยู่กับคอสเตียแต่เขาทิ้งฉันไปแล้วอ่ะฉันไม่มีเงินจ่ายอ่ะ
ไปตามคอสเตียของเธอมาแล้วบอกเขาว่าถ้าไม่ยอมจ่ายมาตกลงกันกับฉัน
แต่เขาเลิกกับฉันแล้วนะ
ดูดีมากสิใช่เขาแปลกๆนะตอนนี้เขาก็เอาแต่บอกให้เราเร็วหน่อยเร็วหน่อยอ่ะ
พวกเธอรออะไรอยู่ล่ะทำความสะอาดสิลูกค้าใหม่กำลังจะมานะ อีกไม่กี่วันฉันจะได้ซื้อแลมโบกินี่
โอเคดีมากได้ดีมากได้เลยดีมาก
ได้ดีมาก
กิกิใครทำเธอโกรธเหรอ
พวกเขามี
มารูเซียอาเทมกิกิพวกเธอร้องไห้ทำไมพวกเธอจะเอายังไงต่อฮะ
กิกิฉันรู้แล้วว่าฉันไม่ควรทำงานกับเธอทุกคนเข้ามาสิ
พวกเธอเห็นไหมฉันจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละพวกเธอทำอะไรกับเด็กคนนี้เนี่ย
ปากเธอเป็นอะไรอ่ะ
แล้วเธอเป็นอะไรอ่ะทุกคนเอาแต่หัวเราะเยาะฉันน่ะ
กิกิเธอมากับเพื่อนเพื่อมาขอเงินคืนงั้นเหรอนี่ของเธอ
กิกินี่เธอถามเราทั้งหมดแล้วนะ เราทำทุกอย่างที่เธอขอเลยนะ
กิกิเธอจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะฉันไม่ได้จ่ายแพทริกเป็นคนจ่าย
ไม่เป็นไรหรอกแพทริกเป็นคนจ่ายแต่เราเป็นคนมาเอาเงิน
เราจ่ายไปทั้งหมดนี่16,000อ่ะ
อะไรนะ16,000เหรอแพทริกให้มา$300เองอะ
ทุกคนสองนั่นคือเงินของแพทริกอันที่ใหญ่ที่สุดนั่นน่ะอันนั้นเลย
ไปเอาเงินกัน ฉันไม่ให้หรอกดีมากคืนเงินมาแทนบริการห่วยๆของนายซะ
นายไม่เห็นเหรอเด็กน้อยอารมณ์เสียแล้วทุกคนหัวเราะเยาะใส่เธอคืนเงินมาเดี๋ยวนี้
ได้ฟังนะ ฉันรู้ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง อาทิตย์หน้าเราจะแก้คิ้วให้กิกิ แถมทำเล็บให้ด้วย
ทุกอย่างฟรี
ทุกอย่างฟรี
และพวกเราก็จะแรปผมให้ด้วยว่าจะแว็กขน
หรือ กิกิเธอจะเลือกทำอะไรฉันขอเลือกเงินเงิน
ได้ยินไหมเธอบอกว่าเงิน ถ้าพวกเราไม่ให้เงินเธอ แล้วมันจะทำไมอ่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเหรอเราจะโทรหาพ่อกับแม่กิกิไงพวกเธอตายแน่
ดีมากฉันว่าเราคืนเงินเธอไปเถอะแต่กิกิจะมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้วนะ เราจะจดชื่อเธอลงแบล็คลิสต์ว่าเธอเป็นลูกค้าที่ไม่ได้เรื่องที่สุด
ก็ได้สาวๆ ฉันจะคืนเงินให้ แต่หากออกจากเงินเดือนพวกเธอนะ
จบแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลยเหรอ
กิกิฉันไม่อยากจะเห็นเธออีก
ดีมากอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่ลงไปอยู่ร่วมกับนายหรอกย่าว้าวไม่เลวไม่เลวพวกเราจะไปซื้อบาเลนซิเอกากุชชี่แล้วก็ที่สำคัญก็คือชาแนลล่ะ
สาวๆ ไปกันเถอะ พวกเขาต้องทำงานต่อ บาย
บาย ไม่มีลูกค้ามาร้านนี้หรอก
กิกินี่มีปัญหาตลอดเลย
ทุกคนเห็นไหมว่าสาวๆสวยจนเกินงามเพราะการปรุงแต่งที่ไม่เป็นธรรมชาติน่ะความสวยแบบไหนล่ะที่เธอชอบสวยธรรมชาติหรือว่าไม่ธรรมชาติ <laughs> กดไลค์คลิปกดติดตามและกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
บาย
สาวๆ ไม่มีความงามตามธรรมชาติ ทำงานกันต่อ